กระถางต้นไม้จากขวดทำง่ายมากจะง่ายขนาดไหนไปดูกันเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นขวดน้ำอัดลมเก่านะคะ เราจะตัดแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกจะตัดด้านบนตรงนี้นะคะ กระถางตัวนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ตามสไตล์แม่บ้านยุคใหม่อย่างเราเลยค่ะ นี่นะคะ ต้องทำง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ แบบนี้เลย เศษขวดตัวนี้นะคะ ดีกว่าเรานำไปทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีประโยชน์มากเลย เราก็ตัดออกมาแบบนี้นะคะ คัตเตอร์นะคะพี่อ้อมแนะนำให้คมนิดนึงนะคะ จะได้ตัดง่ายๆค่ะ และคุณผู้ชมก็ระมัดระวังด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดเข้ามาแบบนี้เลย ตัดไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใช้กรรไกรเล็มอีกรอบนึงได้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนแรกได้มาแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะตัดที่บริเวณก้นขวดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดตามเส้นตรงนี้ได้เลย ก้นขวดเขาก็จะมีเส้นอยู่นะคะ ตัดตามเส้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราใช้กรรไกรเล็มอีกหนึ่งรอบค่ะ ตัวนี้เราสามารถตั้งโชว์ในห้องหรือโต๊ะทำงานได้เลยนะคะ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ ก็จะได้สองส่วนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอดีพี่อ้อมตัดไม่ตรง เดี๋ยวพี่อ้อมจะใช้กรรไกรเล็มอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ค่ะ เราก็เล็มให้เรียบๆนะคะ ส่วนนี้จะต้องเป็นส่วนที่ตั้งพื้นค่ะ ส่วนนี้จะต้องให้เท่ากันเลยนะคะ ขอบต้องเท่ากันค่ะ นี่เลย คุณผู้ชมจะใช้เป็นขวดน้ำดื่มชนิดไหนก็ได้นะคะ แต่วันนี้พี่อ้อมจะใช้เป็นขวดน้ำอัดลมค่ะ พอดีที่บ้านขวดน้ำอัดลมเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มความสวยงามโดยการตัดให้เป็นรูปร่างสวยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อมก็จะเพิ่มความเก๋ไก๋นะคะ โดยจะตัดเป็นกลีบดอกไม้สวยๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัดให้โค้งๆแบบนี้เลย คุณผู้ชมใช้เมจิกวาดก่อนก็ได้นะคะ เส้นออกมาจะได้สวยๆค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ด้านบนพี่อ้อมก็ตัดตกแต่งความสวยงามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะประกอบทั้งสองชิ้นนี้เข้าไปด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ทำการเจาะรูที่บริเวณก้นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้เป็นหัวแรงนะคะ ซึ่งจะมีความร้อนค่ะ ก้นขวดเขาค่อนข้างจะหนานะคะ เราต้องใช้ความร้อนในการเจาะค่ะ ขนาดความกว้างของรูนะคะ ให้เท่ากับปากขวดเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องสวมปากขวดเข้าไปด้านในตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เจาะเข้าไปได้เลย ถ้าใช้คัตเตอร์ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าก้นขวดหนามากเลยค่ะ นี่นะคะ ขนาดของรูนะคะ ให้เท่ากับปากขวดเลยนะคะ เราก็เจาะเข้าไปเลย นี่ค่ะเดี๋ยวพี่อ้อมจะใช้คัตเตอร์เล็มขอบอีกรอบนึงนะคะเพื่อเก็บรายละเอียดนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลยเก็บขอบให้เรียบๆเลยนะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยเราจะนำชิ้นนี้นะประกอบเข้าไปค่ะโดยเราจะหมุนฝาออกไปก่อนนะคะพลาสติกส่วนที่อยู่ตรงนี้นะคะเราจะตัดออกไปได้เลยนะคะพอดีพี่อ้อมตัดออกแล้วค่ะนี่นะคะเราก็จะหมุนส่วนนี้เข้าไปได้เลย นำส่วนนี้เข้าไปได้เลยนะคะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำฝามาปิดด้านในค่ะ นี่ค่ะแบบนี้เลยหมุนให้แน่นเลยนะคะ สองชิ้นนี้ก็จะติดกันแบบแน่นเลยนะคะไม่สามารถขยับได้เลยค่ะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกระถางต้นไม้เก๋ๆของพี่อ้อมค่ะคุณผู้ชมจะเพิ่มความสวยงามโดยการนำไปพ่นสีสเปรย์หรือว่าจะวาดลวดลายสวยๆใส่เข้าไปก็ได้นะคะวันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นสีธรรมชาติเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่อ้อมก็จะเติมน้ำใส่กระถางต้นไม้ของเราเข้าไปได้เลย นี่นะคะแล้วก็นำต้นไม้สวยๆค่ะใส่เข้าไปได้เลยนะคะคุณผู้ชมจะใช้เป็นต้นอะไรก็ได้นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกระถางต้นไม้ของพี่อ้อมค่ะทำง่ายมากเลยนะคะตามสไตล์แม่บ้านยุคใหม่เลยค่ะคุณผู้ชมลองไปทำดูนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะพี่อ้อมก็ฝากแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวิดีโอหน้ามาดูกันว่าพี่อ้อมจะมาพร้อมกับไอเดียดีๆอะไรอีกนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ